ไปดิอ oh, ุโนอตาุ๊กยิงก่น่าเน่งนะลูกนีนะพัองป้อมนิ่กำลังขึ้นหนาล้นี่นะอ้จอ่นะลูกบเหน่งได้บเหน่งได้โอ้มีนะต้นมะเพชรเนี่นะเนนาเน่ายอดนมีนะ มันหนาวเลยหนาวเลยระบายมาาต้นมะเขือบโัโลดเทวดาเอ้ยหนาวเหมือนต้นหัวซีไข่โอ้หัวซีไข่นี่ยังงามอยู่ายบ,บ,าบาหลีตะเปะบาหลีตะเปะตะปะเหมือนต้นมังกรอโอ้ต้นมันแดงเน่าเป็นเน่าเอฟต้นมะเขือ มืงต้นมองหงเงึ่งเดือนผ่านมาจากสีรอดบเริเทวดาอัปเดตมองหุงต้นมองหุงตัวนี้ยัง,งยอดยังดีๆอยู่ตัวนี้ก็ยัง,งยอดมันอยู่พักใบมันตาเมันนหนาวเลยนี่ขนาดยังบได้ติดลบได้หน่นะ <มา S 1> ขนาดมือตแต่ละมือนี่มีหนาเนวนี่นะ อันนี้ผักสีอันนี้ขนาดส้ม,มื้อนยังไม่ได้ติดลบได้ขาจายส้ม,มื้อนยังหกเจ็ดองศาตอนตอนกลางคืนห้าองศาอันนัต้นมะพริกน้า